สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับก็ตามที่เพื่อนๆอาจจะทราบกันแล้ววันนี้ตัวเกมมีไข่ใหม่เข้ามาครับเป็นเจ้าไข่มังกรไฟ Eragon Egg ซึ่งของโดยรวมอาจจะต้องบอกว่ารอบนี้ยังไม่มีของที่ทำให้ตัวละครเราเก่งแบบก้าวกระโดดเข้ามาแต่ว่าในส่วนของ costume มีหลายๆตัวสวยๆหลายๆตัวน่าสนใจเหมือนกันก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมนะครับมาเปิดให้ดู rate สนุกๆขำๆสัก 3,000 บาทละกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่สนใจจะเติมเงินแลกราคาถูกราคาคุ้มสุดในตลาดนะครับก็จะขอแนะนำเป็นร้าน Clever Pay เลยครับก็อย่างของวันนี้ที่เจมาเปิดเนี่ยมูลค่าจริงๆมัน 3,000 บาทใช่ไหมครับแต่ว่าเจเติมจริงๆเนี่ยก็ไม่ถึงนะเพราะว่าได้ส่วนลดจากทางร้านเยอะมาก แล้วก็เกมอื่นๆนอกจากแลกทางร้านก็รับเติมเหมือนกันนะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจช่องทางการติดต่อก็ตามบนจอเลยครับหรือว่าจะดูจากด้านล่างคลิปก็ได้ครับเจมีแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็สำหรับรอบนี้มันจะพิเศษนิดนึงตัวเกมมีโปรเติมเงินเข้ามาด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 9 กันยายนก็ของที่ได้อาจจะไม่หวือหวามากแต่ว่าก็เป็นของที่เราต้องใช้เรื่อยๆแถมรอบนี้เนี่ยเติมแค่ 1,000 เนี่ยครับได้ของไปยกแผงเลยแล้วก็แน่นอนว่าเติมผ่านร้าน Clever Pay นะครับจะได้โปรตัวนี้ไปด้วยก็เป็น2เด้งเลยครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของของในไข่กันต่อก็อันนี้จะเป็นของทั้งหมดที่มีนะครับเหมือนเดิมเลยครับว่าถ้าเกิดเป็นของ rare เนี่ยจะอยู่บนๆนะครับ ก็ชิ้นแรกนะครับจะเป็น costume ออร่าไฟชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เจอยากได้ที่สุดเลยครับไม่รู้สิเจว่ามันดูเท่ดีนะ ถัดมานะครับจะเป็นหมวกคล้ายๆกับหมวกจิ้งหรีดก็ตัวนี้ออฟอาจจะดูไม่ค่อยเวอร์วังมากแต่เจว่าโอเคนะถ้ามันออกรัวมากๆจนแบบราคามันแบบถูกๆเลยแบบไม่เกิน50 บาทจะได้เหมือนแบบเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่หามาใช้กัน ถัดมานะครับลูกโป่งแพนด้าอันนี้จะเป็นส่วนปากครับเพิ่ม APD 1 แล้วก็ All Stat อีก 1 ก็เรียกได้ว่าเท่มากครับเพราะอย่างส่วนปากตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีของดีๆมากๆให้ใส่กันเท่าไหร่และอย่างตัวเจมีใช้โป่ง APD เก่าอยู่เจอนี้เข้าไปก็เรียกได้ว่าน้ำตาตกเลยครับ ถัดมานะครับจะเป็นเจ้า costume แมวข่วนหน้าอันนี้ก็ดูตลกตลกน่าสนใจดีครับใส่แล้วมันจะเหมือนแบบปิดหน้าตัวละครไปเลยแล้วตัวแมวเนี่ยมันขยับได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเจ้า Shadow เพิ่ม EXP ก็ของเก่าที่ในเซิร์ฟเคยมีเนี่ยมันเป็นสำหรับเลเวลไม่เยอะใช่ไหมครับอันใหม่นี้มันจะขยับช่วงเลเวลขึ้นมาให้ครับก็เป็น100ถึง149แถมถ้าเกิดเราตีบวกเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าช่วย EXP ได้เยอะเลยนะครับเพิ่มมา 10% กว่าเลย ถัดมานะครับจะเป็นโล่ใหม่อันนี้โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิดราคาไม่สูงมากเพราะว่าสมมติถ้าเรามีสักบวก9เนี่ยมันจะได้การไล่ธาตุครับประมาณ 10% แล้วก็ดินน้ำลมไฟอีก 5% สุดท้ายนะครับซองการ์ดบอสซิลก็แน่นอนว่าถึงจะออกยากแต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็รอบนี้อาจจะมา location แปลกนิดนึงนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าเอ้ยพี่อยากดูเปิดบนเรือเหาะบ้างก็ได้ครับผมจัดไปหรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้ลองสูตรไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ว่าเอาแบบพอประมาณพอประมาณพอนะถ้าเกิดยากไปไม่ทำนะ แล้วก็นี่นะครับเป็นเหมือนเดิมนะครับ70ฟองเนาะก็เดี๋ยวทีละ5ฟองจัดไปคลิป part นี้เดี๋ยวเจอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับยังไงถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัย ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะลืมอะไรหรือเปล่าวะของในตัวเจเคลียร์แล้วเนาะไปครับไปเปิดกันครับ70ฟองทีละ5ฟองนะ จัดไปครับ 1 2 3 1 2 3 4 5เฮ้ยตะกี้เหมือนเห็นได้เฮมทีนึงปะ เดี๋ยวนะ อันแรกเป็น food box food box ก็ยังพอโอเคอยู่ครับ คือพวกจริงๆ พวกยา buff ที่ได้มันโอเคหมดแหละเนาะ แต่ว่าแค่อาจจะแบบไม่คุ้มกับราคาไข่หนึ่งฟองอะไรเงี้ย อันนี้เป็นยาเพิ่ม อ๋อ นี่จะเป็นยาเพิ่มพลังป้องกันครับ ทั้ง Defense แล้วก็ M Defense นะครับ 30%อ่ะพูดผิด 3% 30 นาที รอคลิป ขอบคุณครับผม อันนี้มีคนซิปมานะ แล้วก็อันนี้อะไรวะ Full Swing อันนี้ก็จะเป็นยาเพิ่ม Attack นะครับ เออ เจเพิ่งรู้ว่าตัว Full Swing กับตัว Mana Plus เนี่ย มันโอเคอยู่นะครับ คือตอนแรกเห็นมันใช้คำว่าเพิ่มแบบเล็กน้อยไง เจก็นึกว่าเพิ่มแบบนิดเดียว แต่ว่าอย่างไอตัว Mana Plus เนี่ยไปลองกดดูมา มันเพิ่ม M Attack แบบ 50 เลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหมือนแบบได้วุธใหม่มาเลยอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ Angeling Potion Potion ที่แสนจะน่ารักและมีผลประโยชน์ ไม่ใช่มีผลประโยชน์ มีประโยชน์ ไล่ skill Blessing Level 5 อ๋อ ก็โอเคเนาะ แต่ว่า Angelus เราอาจจะไม่ค่อยอยากใช้หรือเปล่าครับ เราอาจจะแบบอยากได้แค่ Blessing อะแต่ว่าถ้าเกิด Blessing Level 5 มันจะสู้ Level 10 ไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นขวดยาน่ารักน่ารักดี แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้จะอัดคลิปแล้วเนาะ โอเคครับ อัดแล้ว ก็เออรอบนี้เจเอานี่มาแล้วด้วย เอาไอ้ตัวแว่นขยายมาแล้วจะได้คลิกขวาได้เลย อันนี้นะเฮม ขอดีๆนะ ส่วนเฮมมันมีอะไรดีบ้างวะรอบนี้ นึกก่อน นึกไม่ออกเลยอะ เปิดเลยแล้วกันนะครับ นึกไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอยากได้ไอตัวออร่าไฟมันน่าจะเป็นแบบผ้าคลุมอะไรอย่างงี้ป่ะถ้าให้เดาหนึ่งสองสามโพะอ้าวกดผิด อ๋อ นี่ไงครับ ได้จริงด้วยตัวหมวกคล้ายๆกับหมวกจิ้งหรีดอะ ก็ตามที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดสมมติราคามันถูกมากๆเนี่ยก็พอใช้ได้นะแบบให้ตัวเด็กใส่ให้คนมาเล่นใหม่ใส่เนาะ ใส่ได้ไหมวะ ใส่ได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อจะใส่ costume ทับอยู่ก็ว่าทำไมมันไม่ขึ้น ถอดก่อน อาจจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่เวลน้อยด้วยนี่เนาะ เท่าไหร่เอ่ย ตึ๊ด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 เลเวลที่ต้องการเป็น1เลยนะครับ ก็ตัวใหม่ใส่ได้เลยนะ โอเคครับ ชิ้นแรกนะ อันนี้ใส่อันเดิมทับไปก่อน โอเค ไปแล้วนะครับ5ฟองแรก ถ้าเกิดแบบ5ฟองแล้วได้ของสวมใส่1ชิ้นก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ ต่อนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค1 2 3 1 2 3 4 5 <laughs> จบแล้ว เพิ่งบอกไปเองว่าถ้าเกิดได้ไอเนี่ย ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ ของสวมใส่1ชิ้นต่อทุก5ฟองจะโอเคใช่ไหมแต่รอบนี้ไม่ได้นะครับ ได้เป็นพวก Full Swing พวกยา defense ยา defense อันนี้เจว่ากากสุดเลยคือจริงๆผลมันดีนะ แบบเพิ่มทั้ง M Defense ทั้ง Defense กายภาพใช่ไหมแต่มัน 3% มันอาจจะแบบเห็นผลไม่ค่อยเยอะอะถ้าส่วนตัวว่านะ ก็นี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องไม้ผีนะครับ เอ๊ะ เหมือนเมื่อก่อนเจจำได้ว่าไข่แรกๆมันเป็นกล่องที่แบบ ใส่ไม้ผี25อันป่ะ อันนี้ใครจำได้บ้าง เอ๊ะ ของเก่ามัน10หรือของเก่ามัน20เหมือนของเก่ามัน25เลยนะ รอบนี้ลดเหลือ10แล้วล่ะครับอย่างหยาบเลย เอ๊ะหรือมัน10แต่แรก อันนี้ไม่ชัวร์ครับ แต่ว่าก็เป็นกล่องไม้ผี10อันนะ <laughs> น่าจะไม่ค่อยมีราคาเลยอะคือแบบได้กล่องไม้ผีได้พวกแบบ food box อะไรพวกนี้ยังดีกว่า โอเคนะครับ จัดไป หรือมันเป็นไม้ผีพิเศษ ก็ไม่นะไม้ผีธรรมดานี่แหละต่อนะครับ1 2 3 4 5 <laughs> โอเคครับก็สรุป15ฟองได้ของสวมใส่มาชิ้นเดียวไม่น่าดีใจตอนแรกเลยนึกว่าออกง่ายไงเห็นรอบที่แล้วมันออกง่ายใช่ป่ะรอบนี้ rate กลับมาหยาบแล้วอ่ะ หรือว่า location เราไม่ดี แต่ก็มีได้ mana พัดมานะครับอันนี้ก็คือตามที่บอกเนาะเพิ่ม M Attack 50นะครับเยอะอยู่ เปลี่ยน location ดีกว่าเอาเป็นในเรือแล้วกันนะ ในเรือก็นับเป็นเรือเหาะเหมือนกันนี่แหละ เดี๋ยวดูก่อนมีห้องอาหารนะ จัดไปครับ1 2 3 1 2 3 4 5 เยี่ยมเลยคืออันนี้ก็ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ของสวมใส่สักชิ้นเลยครับได้พวกแบบ ยาป้องกัน food box แล้วก็ swing cane นะครับอ่ะต่อ1 2 3 1 2 3 4 5เฮ้ยตะกี้เห็น sunglasses ใช่ไหม มันพอจะเป็นไปได้ไหมว่า sunglasses มันคือส่วนไอตัวออร่าไฟอะออร่าไฟมันอยู่ส่วนไหนวะ คือมันใส่เป็นปากล่างใช่ปะ sunglasses มันอยู่ตรงกลางไม่ใช่แน่เลยจัดไปนะครับ1 2 3โพะโอ้โหอะไรเนี่ย ผ้าปิดตา ใส่ส่วนกลางจริงๆด้วยครับตามแว่นตาแล้วก็ทนทานสถานะ stun 15% มีรูปะไม่มีรูด้วย ตึ๊ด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 ก็น่าจะขยะหรือเปล่าอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอเป็น patch class 3มาคนมันทำวิท100กัน stun กันง่ายขึ้นใช่ไหมอย่างการออกฮีโร่ยังไม่ค่อยมีราคาเลยอันนี้กันแค่ 15% ก็ ดูไม่น่าจะ work เท่าไหร่ใส่แล้วหน้าตาเป็นงี้นะครับ พอไหวไหม <laughs> ทำไมดูจากดูรูปตัวนี้นึกว่าแบบน่ารักพอปิดมาอย่างนี้คล้ายๆกับเป็นโจรสลัดอย่างหนึ่งเลย โอเคครับก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เจว่าไม่น่าจะแบบเกลื่อนตลาดอะคิดว่าไอตัวหน้าต่างอันนี้เอ้ยพูดผิดไอตัวตาตะกี้ ต่อนะครับ1 2 3 4 5 <laughs> คือไอได้ตัว mana พัดกับ Full Swing มันยังโอเคนะแต่ว่าไอ Death Bat นี่ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ <coughs> โอ้ยเสียงหาย sit up เพิ่มด่วนแป๊บหนึ่ง1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคต่อนะครับอีก5ฟองจะครึ่งทางแล้วเนาะ จัดไปครับ1 2 3 1 2 3 4 5 โอ้ย <coughs> โอ้ย ขอโทษทีครับไอก็ มันก็ ตะกี้แบบ ก็คือนับเป๊ะๆไม่ทันนะแต่ว่าเห็นแล้วก็มีแต่ยาบัฟเหมือนเดิมครับวนกันอยู่แค่เนี้ย ต่อนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5 เจว่ารอบนี้เจได้ไปเกิดแน่เลย 3,000 บาทเจน่าจะขายคืนได้สักประมาณ500มั้ง มีห้องอื่นให้ไปไหมเนี่ย หรือว่าสูตรเรือเหาะมันใช้ไม่ได้ต้องกลับไปโบสถ์เราแล้วเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ไงตรงปลายเรือเหาะเลยครับถ้าเกิดสมมติเปิดได้ไม่ดีก็กระโดดเรือเหาะลงไปตายตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> จัดไปนะครับต่ออีก5ฟองนะ1 2 3 4 5 เยี่ยมเลย คือได้วนอยู่แค่เนี้ย ยาโพลิ่ง Full Swing Mana Plus Death Band ต่อนะครับ 1 2 3 1 2 3 4เฮ้ย จริงวะเนี่ย <laughs> ได้แต่พวกนี้จริงๆเหรอเนี่ย มันจะวนอยู่แค่นี้จริงเหรอเนี่ย โอ้โห ให้เราได้ลุ้นสักครั้งหนึ่งได้ไหมเนี่ย แย่แล้ว แย่แล้ว มีห้องใต้ดินกว่านี้ไหม ขังตัวเองก่อน ไม่มีนะ อันนี้คือลึกสุดแล้วของครับของไอตัวยานบิน ไปหลบมุมห้องก่อน ตรงนี้แล้วกัน ต่อนะครับ 1 2 3 4 5โอ้ Full Swing เต็มบ้านเต็มเมืองเลยใช้ได้ยันปีหน้าเลย โอเคต่อนะครับ 1 2 3 4 5เฮ้ยมันมีนี่ด้วยเหรอ อันนี้ก็เป็นยา buff ครับไม่ได้ดีมากอะแต่ว่ามันคือมันเป็นยา buff แบบนึกออกใช่ป่ะมันแบบว่าต่อให้เป็นยา buff ที่ดีมากมันก็คือเป็นยา buff ที่แบบใช้แล้วหมดไปไงราคามันก็เลยจะไม่สูงมาก แต่ว่าเพิ่งได้อันแรกเลยครับ เป็น Battle Pill นะครับ10 อัน อันนี้เคยโชว์ในคลิปก่อนๆแล้วเนาะก็เป็นยาแบบ เพิ่มไอเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มแบบพวกสถานะอะไรเงี้ย พลังโจมตีมั้งถ้าจำไม่ผิด ต่อนะครับ สิ้นหวังแล้ว มันจะเป็นไปได้ไหมว่าไข่5ฟองสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นมัฟไฟเนี่ย ไม่ใช่มัฟไฟพูดผิดเป็นออร่าไฟนะครับ มัฟไฟตัวหนึ่ง จัดไปนะครับ 1 2 3 4 5 โอเค น้ำตาซึมแล้วครับ ไม่น่าจะได้ลุ้นแล้วล่ะ5ฟองสุดท้ายนะ ไป เพื่อพับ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  จัดไปนะครับ 1 2 3 4 5 ได้ Sun Glasses อีกอันหนึ่งแต่ว่าถ้าได้ไอ้ลูกไอ้ดาวแปะหน้าอีกรอบก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเจว่าเผลอๆได้ไอ้ดาวแปะหน้านี้มาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยา buff ยังมีราคาสูงกว่าหรือเปล่า จัดไปนะครับโพเรียบร้อยจริงๆด้วย โอเคก็รอบนี้เรียกได้ว่า ยับมากเลยเนาะยับแบบเกือบๆสุดตั้งแต่เปิดมาเลยมั้ง ก็ไม่แน่นะก็มีบางรอบยับกว่านี้อีกแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยับครับได้ของตามนี้เลยนะครับตามที่เราเห็นในจอตอนนี้เลย แล้วก็นี้2อันนะ มีแค่นี้เลยครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.